อันยองมาแล้วมาแล้วกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องมานะแล้วกันนะครับวันนี้จะมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องมานะเพชรบ้านแพงยินดีเรื่องอะไรนั้นทุกคน อาจจะทราบกันแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ <laughs> มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องมานะครับเอ้เพื่อนเอาง่ายๆคือวันนี้เป็นวันขึ้นบ้านใหม่น้องมานะหลังจากที่เพิ่นตากตำทำงานมาครับเด้อหลังจากที่ตากตำทำงานมาหนักหนาสาหัสสากรรจนได้ว่าประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับเด้อจะมีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องมานะคือวันนี้เป็นวันขึ้นบ้านใหม่นะครับเด้อ ช่วงนี้ขออนุญาตคลิปจากพ่อการไส้นะครับได้คลิปจากพ่อการชัยที่วันนี้ช่วงเนี้ยช่วงเวลานี้ก็คือเป็นการที่ เขาเอิ้นว่าเอิ้นแห่บ่ย่างอ้อมบ้านนะครับเพื่อที่จะเพื่อที่จะทำพิธีนี่คือนี่คือการร่วมพิธีครับคนมาเยอะมากนะครับและไม่ว่าจะเป็นทั้งศิลปินสาวน้อยทั้งจะเป็นพี่ฝ้ายนฤมลทั้งทั้งเป็น น้องมณะนะครับคนหาบเงินหาบคำอยู่นี่แหละครับแล้วก็จะเป็นอีก พ่อพ่อแม่แม่ในหมู่บ้านของน้องมานะที่มาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาชื่นชมความสำเร็จของน้องมานะนะครับผม เบื้องหลดเงินในหาบตะกา <laughs> ได้หาเงินหาคำนี่ครับมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องมานะอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยกว่าจะผ่านพันอุปกว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคหลายๆอย่างมาได้กว่าจะก้าวข้ามผ่านเรื่องดราม่ากว่าน้องเขาจะมีทุกวันนี้ได้ก็ใช้ความพยายามเสียเหลือเกินนะครับเป็นผู้ชายแกร่งอีกคนหนึ่งสำหรับวง องค์กรสาวน้อยนะครับเดินน้องมานะเพชรบ้านแพงของเขามีพ่อพ่อแม่แม่จากเดินทางมาจากกรุงเทพกรุงไทยมากกันหลายหลายรถเลยครับเด้อ ตอนนี้ก็คือที่พราหมณ์กำลังทำพิธีกำลังจะเดินขึ้นบ้านจะเดินขึ้นบ้านก็ไม่รู้ว่าก็ไม่รู้ว่าพิธีกรรมแต่ละอย่างแต่ละพื้นที่มันแตกต่างกันยังไงแต่สำหรับบ้านน้องมานะสำหรับ ผู้พันประเทศแบบนี้นะครับเด้อนี่ครับคุณแม่มาจากกรุงเทพกันเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานมาเบิ่งน้องแสดงแล้วก็ ก็ ก็เดินทางต่อมาเพื่อที่จะมา สแตนบายเพื่อจะรอร่วมพิธีน้องมานะนะครับเด้อยินดีกับน้องมานะด้วยกว่าจะเดินผ่านมาได้อุปสรรคมาได้ก็ถือว่าเก่งและแข็งแกร่งมากนะครับน้องมานะเป็นคนน่ารักนะครับเป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แล้วเมื่อวานผมได้ทำคลิปคลิปหนึ่งลงไป <laughs> มีคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปผมบอกว่าโอ้หัวหน้า ไอ้อุ้ย บอกจะซาก็ได้ดอกว่าสันว่าอย่าเบาเลี้ยวหลายแม่ฟังบ่ทัน <laughs> <laughs> โอเคครับ จะพูดช้าๆเป็นฉากเป็นตอนไปนะครับเด้อ <laughs> ยิงเบียร์กันมานะครับเริ่มไม่ว่าจะเป็นศิลปินมากไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นพ่อการชัยแน่พี่เบียร์แบพี่หนูฝ้ายแน่แล้วก็มีพระเอกวัดศิวดลนะครับเริ่มพี่ พี่ อิหยังก่อนล่ะแก้วนามาเฮ้า <laughs> เริ่มข้าวซื้อแล้วล่ะ พี่สุสายใยพี่สุสายใยนะครับเด้อพี่สุสายใยแล้วก็รวมทั้ง ไอ ไอศิลปินในวงหลายๆคนแล้วก็นักดนตรีอาจารย์นักดนตรีก็เข้ามานะครับแต่ตอนนี้ก็คือตอนที่พราหมณ์เพิ่นมาทำพิธีในห้องนอนของน้องมานะนะครับเด้อเออมาทำพิธีเราก็ดูตามภาพบรรยากาศไปนะครับเด้อผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมาบรรยายอะไรให้ฟังก็ดูภาพให้ภาพมันบรรยายเอาเลยนะครับเด้อ <laughs> จากสีบอกยังไปแต่จะมาพูดถึงมาชื่นชมความตั้งใจผมแค่ออกมาพูดถึงความตั้งใจแล้วก็ความสำเร็จของน้องเขาครับเด้อ ก็คือเหมือนที่หลายๆคนก็พูดไปหรือผมก็เคยพูดไปแล้วว่าน้องมานะนี่เป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่น่า เอาเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆในวงเลยนะครับสำหรับน้องๆในวงที่เริ่มเข้ามาสร้างตัวตนเริ่มสร้างตัวตนเริ่มที่จะมาเอาง่ายๆคือว่าจะมาสร้างตัวตนเพื่อที่จะให้ตัวเองมีกระแสเพื่อที่จะให้ตัวเองมีฐานแฟนคลับฐาน เอฟ ซี นี่ครับดูพี่มานะหรือน้องมานะนี่เป็นตัวอย่างได้เลยกว่าจะได้มาแต่ละขั้นตอนกว่าจะได้มาแต่ละอย่างกว่าจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคแต่ละก้าวก็ว่าแม่เรื่องไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและความพยายามของน้องเขานะครับเดี๋ยวจนมีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี จนมี เอฟ ซี ต่างประเทศจนมี เอฟ ซี ต่างแดน มาคอย support น้องนะครับเด้อทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องได้ขึ้นมาก็คือความตั้งใจของน้องเองความน่ารักของน้องเองนะครับความน่ารักของน้องมานะเนี่ยความตั้งใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อยากมีบ้านสักหลังเป็นบ้านเรียกว่าบ้านพลังรัก น้องมานะนะครับเด้อบ้านหลังนี้ชื่อบ้านพลังรักน้องมานะนะครับเด้อเป็นบ้านที่อบอุ่นเล็กๆแต่อบอุ่นนะครับเด้อถึงจะไม่ใหญ่โตแต่ก็แฝงด้วยพลังรัก บ่ว่าจะเป็นแม่ เอฟ ซี ต่างแดนแม่ เอฟ ซี ในประเทศแม่ เอฟ ซี อยู่ในกรุงเทพหลายคนเข้ามาครับดูครับตาเหลี่ยมสมอเซแมนนี่ก็คือแม่ฮักน้องมานะทั้งนั้นแหละครับเด้อ เด้อ <laughs> เพิ่นเพิ่นเพิ่นดีใจเพิ่นดีใจเพิ่นเบิ่งพ่อพามเพิ่นเฮ็ดพ่อพามเพิ่นพาเฮ็ดหนังเพิ่นก็เฮ็ดนำเด้อเพิ่นดีใจน้องมานะซึ่งก็เก่งนะครับผมบอกเลยว่าน้องมานะนี่เป็นคนที่เก่งมากและเก่งที่สุดเลยแหละสำหรับสำหรับ เท่าที่ผมรู้มาหลายๆคนนะนี่คือบุคคลหนึ่งที่ควรเอาเป็นแบบอย่างเด้อนะครับเด็กๆนิวเจนทั้งหลาย ตอนนี้จะเริ่มจะนอนแล้วจะนอนแล้วจะมาแก้ความฝันเราจะมาดูว่ามาแก้ความฝันเขาเป็นตั้งใด <laughs> พอภาพเป็นสีผ้าบอกหยังนะครับไปฟังเอานะครับไปดูในคลิปของพ่อการชัยได้เลยนะครับเด้อไปดูคลิปไลฟ์สดของน้องมานะได้นะครับเด้อผมไม่สามารถที่จะเปิดเสียงได้นะครับเด้อแค่เอามา reaction เฉยๆนะครับขออนุญาตคลิปนี้ของพ่อการชัยก็แล้วกันนะครับเด้อเอาพากันเฮ่พากันไก่ขัน <laughs> ฟังเสียงไก่พี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ ความสำเร็จมันไม่ใช่ว่ามันจะได้มาง่ายๆ แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ได้มา ถ้าเกิดเรามีความพยายามนะครับ มานะเพชรบ้านแพงทำให้เป็นตัวอย่างแล้ว มีอย่างเดียวคือศิลปินเด็กๆนิวเจน เดินตามพี่เขาเดินตามคนที่สำเร็จ เดินตามพี่อุ๋งอิง รัตนาพรของเฮาเดินตามพี่มานะนะครับเดินพี่มานะเป็นบุคคลอีกคนหนึ่งที่ที่เขาเรียกว่าอะไรที่มีฐาน เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นมาก บอกเลยบอกเลยนะครับเด้อน้องมานะนี่ เก่ง <laughs> เก่งบอกบอกเลยเบิ้งรวดเบิ้ง เอฟ ซี นั่นนี่กับพ่อผลมีแต่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องมานะนะครับเดินแล้วก็ศิลปินในวง แล้วก็ศิลปินในวงน้องมานะน่ะเป็นที่รักของเป็นที่รักของศิลปินในวงของรุ่นพี่ในวงไม่ว่าจะเป็นพ่อการไส้พระเอกวัดศิวดลพี่สุสายใยโอ้หลาย ๆ คนนะครับเป็นที่รักของเป็นที่รักของพี่ๆในวงนะครับ น้องทำตัวน่ารัก ทุกคนก็เลยรัก มันก็เลยไม่แปลกใจนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มล้างหน้าตื่นขึ้นมาแล้วก็สิล้างหน้าตัวบัดนี้ <laughs> ล้างหน้าล้างหน้าล้างตาแล้ว นี่คือพิธีกรรมนะครับ นี่คือพิธีกรรมที่ที่น้องบ้านบ้านเขาเฮ็ดนะครับเนี่ยแล้วเราก็หลังจากนี้ก็ค่อยจะไปดูบรรยากาศการรถแห่เออรถแห่หลังจากรถแห่มาก็น่าจะมีอีกคลิปคลิปหนึ่งเพื่อที่จะได้ลงให้ให้ได้เจอให้ได้เห็น ว่าอีกคลิปหนึ่งจะเป็นยังไงนะครับเบิ้งรถแห่แน่มีไผแน่แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ เอฟ ซี น้องมานะนะครับ เอฟ ซี น้องมานะที่เข้ามา กดคอมเมนต์กดให้กำลังใจในเจ้าของช่องนะครับ เจ้าของช่องกับบ่รู้ว่าจะมาพูดอะไรเกี่ยวกับตัวน้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกับพยายามที่จะหาข้อมูลมาพูดให้มันเยอะที่สุดแหละครับ กลัวยังครับ กลัวอย่างเดียวครับ กลัวทัวร์ลง <laughs> ว่าบ่ถือคอว่าบ่ถือใจทัวร์ลงนี่แย่เลยได้คอยบอกให้นะฝากขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับเด้อขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องมานะนั่นที่มาคอยให้กำลังใจช่องเล็ก ๆ ช่องนี้ครับช่องเล็ก ๆ ช่องนี้ก็จะพยายามส่งเสริมพลังบวกสร้างพลังบวกให้ทุกๆ คน ทุก ๆ ศิลปินทุกบ้านฮักแต่ละหลังนะครับ ขอบคุณมากบ่มีอีหยังสิมาตอบแทนได้นอกจากคำว่าขอบคุณจริง ๆ นะครับเด้อช่องเล็ก ๆ ช่องนี้พยายามที่จะสร้างตัวตนขึ้นกันแหละครับ ขอบคุณพ่อการชัยที่ให้อนุญาตให้ใช้คลิปนะครับ <laughs> จักอนุญาตบ่อนุญาตใส่ก่อน <coughs> นะครับ หลังจากนี้ไปก็ก็คือน้องจะน่าจะรับแขกเตรียมการพักผ่อนแล้วครับเด้อหลังจากนี้ไปก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเด้อผมจะพยายามจะลงคลิปอยู่บ่อยๆสำหรับน้องมานะนะครับแล้วนี่นี่คือบุคคลตัวอย่างนะครับเด้อเอาเก็บไปเป็นตัวอย่างได้เลยสำหรับนิวเจนทุกๆ คน ขอบคุณองค์กรสาวน้อย ขอบคุณสาวน้อย ขอบคุณบอสโจ ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมกับความสำเร็จน้องมานะในครั้งนี้นะครับ อันยอง อันยอง